ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอบ้านค่ายนะครับ วันนี้จะพามาทานอาหาร ชื่อร้านว่า ขนำปลาเผานะครับ อยู่ที่อำเภอบ้านค่ายนะครับ เป็น ร้านอาหารเล็กๆนะฮะมีซุ้มอยู่ประมาณ 10 ซุ้มนะครับ เป็น ร้านอาหารที่ บรรยากาศ ถือว่า โอเคนะครับ บรรยากาศชิลๆลมพัดเย็นสบายนะแล้วก็ ที่สำคัญก็คือราคาอาหารนะไม่ได้แพงมากนะครับ อยู่ใน ราคาปานกลางนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่แวะมาแถวนี้นะบริเวณ อำเภอบ้านค่ายนะเป็นเขตติดต่อกันกับอำเภอปลวกแดงนะฮะ ก็เรียนเชิญได้นะครับที่ขนำปลาเผานะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นบ่อน้ำนะครับโซนนี้น่า จะมีที่นั่งนะ สังเกตเห็นขนำอยู่หนึ่งหลังนะ แต่ว่าตอนนี้เขาปิดไว้นะ ไม่ได้ มีการเปิดให้บริการนะครับ ถ้าเปิดให้บริการก็ น่าจะดีนะบรรยากาศ ตรงนี้คือว่าชิลดีนะ เป็นสวนหย่อมเล็กๆนี่ก็แล้วก็มีขนำด้วยนะ นี่นะวันนี้สั่งมาแค่ 3 อย่างนะครับ เมนูแรกอันนี้เป็นต้มยำปลานิลนะครับ ราคา169 บาทนะครับ ถือว่า ราคาไม่แพงนะฮะแล้วก็ อันนี้จะเป็นหมูกรอบนะครับ 129 บาทนะฮะจานนี้แล้วก็ อันนี้เป็นตำขนมจีน หอยแครงกุ้งสดนะครับ 119 บาทนะฮะ สามอย่างแล้วก็ข้าวสวย2จาน ถือว่าราคาไม่แพงนะครับ ถ้า เพื่อนๆแวะมาแถวนี้นะครับอำเภอบ้านค่ายก็เรียนเชิญได้นะครับ